เรื่องนี้ขอเล่าให้กับคนรุ่นหลังของผมหรือคนรุ่นต่อๆไปได้รู้ว่าสมัยก่อนเคยมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่วิธีการฉีดสีและสักลายให้กับปลาตรงๆนั้นได้รับความนิยมมาก่อนที่จะมาถึงยุคของการตัดต่อพันธุกรรมปลาและจนถึงวันนี้ปลาที่ใช้วิธีการตัดต่อพันธุกรรมทั้งหมดได้ถูกห้ามในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรื่องฉีดสีสักลายสมัยนี้ก็น่าจะพอเห็นได้แต่คงไม่เท่ากับสมัยก่อนส่วนเรื่องราวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและสำหรับข้อมูลส่วนนี้มาจากเพจไทยฟิชช็อปนะครับถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับถ้าใครเลี้ยงปลามาเป็นเวลานานอาจจะเคยซื้อปลาที่มีสีสันสดใสมาเลี้ยงและพอเลี้ยงไปได้ไม่นานสีก็ไม่เหมือนเดิมไปซะแล้วไม่ว่าจะอาจอาหารเร่งสียังไงก็ไม่ขึ้นเพราะมันไม่ได้สีซีดจางลงตามธรรมชาติแต่เป็นสีที่สดใสนั้นหายไปจากตัวปลาเลยนั่นเพราะสีที่ว่านั้นไม่เคยมีอยู่จริงแต่เป็นสีที่มนุษย์หัวใสทำขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับปลาในสมัยนั้นปลายอดนิยมที่มักจะถูกนำมาเพิ่มสีด้วยการฉีดเข้าไปบนตัวปลาก็คือปลาแป้นปลาหมูปลาปีกไก่ปลานกแก้วแต่ที่นิยมที่สุดคงจะต้องยกให้กับปลาเสือเยอรมันซึ่งผมจะพูดถึงเป็นพิเศษในเรื่องนี้แรกเริ่มเดิมทีปลาเสือเยอรมันซึ่งเป็นปลาจำพวกปลาเตต้าซึ่งอยู่ในวงของปลาคาราซินมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้แถวแถวประเทศปารากวัยบราซิลและประเทศอาร์เจนตินาด้วยความที่เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายออกลูกง่ายนิสัยดีไม่ดุร้ายจึงนำมาเลี้ยงร่วมกับปลาส่วนใหญ่ได้นอกจากนี้มันยังเป็นปลาที่มีหน้าตาน่ารักประมาณหนึ่งจึงได้รับความนิยมไปทั่วโลกปลาเสือเยอรมันมีขนาดประมาณ6เซนติเมตรลวดลายดั้งเดิมของปลาชนิดนี้จะเป็นสีดำที่ครีบบนล่างรวมถึงครึ่งตัวด้านหลังและ1ขีดที่ครึ่งตัวด้านหน้ากับอีก1ขีดที่ตรงกลางลำตัวนี่ถือเป็นลักษณะปกติของปลาเสือเยอรมันซึ่งในบ้านเราจะเรียกมันว่าปลาเสือเยอรมันดำเมื่อเรานำมาเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆปลาบางตัวที่เริ่มมีเลือดชิดสีดำก็จะเริ่มหายไปจนกลายเป็นปลาสีขาวซึ่งมันจะไม่ได้รับความนิยมเพราะแลดูไม่สวยจนถึงขนาดที่เพาะมาแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งหรือไม่ก็เอาไปเป็นปลาเหยื่อเข้าสู่ยุคของการฉีดสีปลาอยู่มาวันหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะประมาณ30กว่าปีก่อนหรือประมาณช่วงปีพ.ศ. 2530 บวกลบนิดหน่อยก็มีคนไทยใช้วิธีเติมสีให้กับปลาเสือเยอรมันด้วยการเอาเข็มฉีดยาดูดสีสังเคราะห์จิ้มไปบนแนวสันหลังและช่วงท้องตรงครีบล่างเมื่อมาถึงตรงนี้จากปลาที่เคยมีแต่สีขาวและแทบไม่มีค่าก็กลายเป็นปลาที่มีสีสันสดใสโดยแนวสีจะเป็นเส้นวิ่งตลอดหลังปลาด้านบนและแนวท้องปลาด้านล่างจนกลายออกมาเป็นปลาเสือเยอรมันฉีดสีด้วยเหตุนี้หากจะฉีดสีปลาเสือเยอรมันก็ต้องฉีดกับปลาเสือเยอรมันขาวเท่านั้นการมาถึงของเทคนิคฉีดสีได้เพิ่มสีสันให้กับวงการปลาสวยงามขึ้นมากมันได้กลายเป็นนวัตกรรมที่เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเปลี่ยนจากปลาที่ไม่มีใครต้องการให้กลายเป็นปลาที่ได้รับความนิยมและต้องบอกว่า ความต้องการปลาเสือเยอรมันฉีดสีนั้นมีมากกว่าปลาเสือเยอรมันดำเสียอีก มากเสียจนห่างกันแบบไม่เห็นฝุ่นเลยด้วยซ้ำ โดยปลาฉีดสีนั้นได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงนิยมกันอยู่ แต่เพราะสีเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเม็ดสีจริงของปลา ด้วยเหตุนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์หรืออย่างดีก็ไม่กี่เดือน สีที่ฉีดเข้าไปก็จะถูกขับออกจากร่างกายด้วยกระบวนการทางธรรมชาติ และปลาตัวนั้นก็จะกลายร่างกลับมาเป็นปลาเสือเยอรมันขาว ซึ่งเป็นร่างที่แท้จริงของมัน แต่สำหรับเทคนิคที่แท้จริงของการฉีดสีปลานั้นไม่ได้สอนกันง่ายๆ มันต้องใช้ศาสตร์ความรู้และประสบการณ์ควบคู่กัน โดยปกติแล้วฟาร์มที่รับฉีดสีเขาจะปิดฟาร์มไม่ให้คนเข้าไปดูว่าเขาทำกันยังไง คือมันก็น่าคิดนะว่าเขาทำปลายังไงให้อยู่นิ่ง เขาน็อกมันหรือว่าสลบมันก่อนหรือเปล่า หรือว่ามีขั้นตอนอะไรที่พิเศษหรือไม่ แล้วสีที่ใช้กับปลาล่ะ มันต้องผสมอะไรในสีหรือเปล่า ฉีดยังไงให้ปลาช้ำน้อยที่สุด หรือทำยังไงให้สีมันติดทนนานที่สุด ในวงการปลาส่งออกปลาสวยงาม มันมีระดับคุณภาพของฟาร์มปลาฉีดสีอีกด้วย ฟาร์มไหนฝีมือดีปลาก็สวย ฟาร์มไหนฝีมือห่วยฉีดออกมาก็ไม่สวย คนก็ไม่ค่อยจะรับซื้อเช่นกัน ที่สำคัญปลาที่เพิ่งฉีดสีมาจำเป็นต้องพัก 2-3 วัน ก่อนที่จะสามารถส่งออกไปได้ ถ้าฉีดปั๊บแล้วส่งเลยอัตราความเสียหายแทบจะเป็น 100% คิดว่าปลามันคงเจ็บแผลเพราะโดนเอาเข็มจิ้มตัว และยังต้องเดินทางไกลอีก ไม่ตายก็ถึกเกินไปแล้ว ยุคของการสักลายปลา เทคนิคการฉีดสีได้วิวัฒนาการขึ้นไปจนถึงระดับการสักบนผิวปลา ยกตัวอย่างเช่นปลาบอลลูนขาว ก็ยังมีรูปหัวใจสีชมพูน่ารักอยู่ตรงกลางลำตัวขึ้นมาได้ มันเป็นลวดลายที่เหมือนเอาพู่กันไปวาดบนตัวปลา ยังจำได้ดีเมื่อสมัยบอลโลกปีพ.ศ. 2553 หรือก็คือฟุตบอลโลกปี 2010 ซึ่งจัดในแอฟริกาใต้ ก็ยังมีปลาลายธงชาติขายเลยด้วยซ้ำ ตอนเห็นปลาครั้งแรกถึงกับต้องอุทานว่าแม่เจ้า คุณเคยเห็นธงชาติบนตัวปลาบอลลูนหรือเปล่าล่ะ อย่างทึ่งงานคราฟแท้ ธงชาติฝรั่งเศสขาวแดงน้ำเงิน ส่วนของธงชาติญี่ปุ่นก็เป็นจุดแดงแต้มสองฝั่ง มีถึงขนาดเอาปลาแรดทองมาสักรูปหัวใจเต็มไปหมด สงสัยเอาไว้ขายในช่วงวันวาเลนไทน์คิดได้ไงเอาหัวใจมาแปะไว้บนตัวปลา สำหรับการสักลายปลา ผมว่านักเลี้ยงปลารุ่นใหม่น่าจะไม่เคยเห็นกัน เพราะในตอนนั้นในไทยมีคนทำแล้วใช้ได้จริงอยู่ฟาร์มเดียว คนอื่นทำมาแล้วปลาช้ำส่งไปก็เสียหายหมด และฟาร์มลุงแกคนที่ทำแล้วดีก็เลิกทำปลาไปแล้วด้วย รู้สึกตอนนี้จะหนีไปเลี้ยงนกแทน ส่วนใครอยากเห็นปลาพวกนี้เพิ่มเติมลองหาคำตามนี้ใน Google ดู เข้าสู่ยุคของปลาตัดต่อพันธุกรรม จากการมาถึงของปลาเรืองแสง จึงทำให้เทคนิคการฉีดสีและการสักลายใกล้ถึงทางตัน เนื่องจากปลากลุ่มนี้ถูกตัดแต่งพันธุกรรมมาให้เม็ดสีมีความเรืองแสงมาตั้งแต่กำเนิด และจะคงอยู่ตลอดไป โดยยีนสีเหล่านี้มาจากแมงกะพรุนทะเล และสามารถถ่ายทอดต่อทางพันธุกรรมสู่รุ่นต่อไปได้ และปลาเสือเยอรมันก็เป็นหนึ่งในปลาลำดับต้นๆที่ได้รับเทคนิคนี้ เมื่อมันเรืองแสงจากเม็ดสีของตัวมันเองแล้ว ต่อไปนี้ปลาเสือเยอรมันสีก็จะไม่ซีดลงไปอีก นั่นทำให้ความต้องการปลาเสือเยอรมันฉีดสีลดลงเป็นอย่างมาก ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่มีอาชีพฉีดสีปลาจะต้องปิดกิจการไป เพราะเอาเข้าจริงๆ กลุ่มปลาที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมนั้น ก็จำกัดวงอยู่ในปลาเลี้ยงง่ายออกลูกง่าย ซึ่งการฉีดสีปลาชนิดอื่นๆนั้น แทบทั้งหมดเป็นปลาที่จับมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ แถมในยุคนี้ประเทศในกลุ่ม EU มีข้อห้ามในการนำเข้าปลาฉีดสีและตัดแต่งพันธุกรรมทั้งนั้น พวกเขาไม่สนับสนุนการฉีดสี เพราะเป็นการทารุณสัตว์ ส่วนปลาตัดแต่งพันธุกรรมก็ไม่สนับสนุนเพราะผิดหลักธรรมชาติ และเกรงว่าถ้าหลุดลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติ จนทำให้สายพันธุ์ที่ถูกตัดแต่งนี้แพร่กระจายออกไป ส่วนในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2564 กรมประมงก็ประกาศห้ามเลี้ยงปลาเรืองแสงทุกชนิด เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติปลาตู้ฉีดสีสักลาย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาก่อนบ๊ายบาย